สะใภ้สิงห์นุ่นวรนุชโพสต์รูปแซบหลังสามีต็อดปิติประกาศขอรับผิดชอบตัวเองไม่เกี่ยวตระกูลภิรมย์ภักดีเรียกได้ว่าเป็นอีกคนที่มากความสามารถและไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับต็อดปิติภิรมย์ภักดีสามีนางเอกอมตะอย่างนุ่นวรนุชภิรมย์ภักดีโดยหนุ่มต็อดปิตินั้นเป็นนักธุรกิจทายาทรุ่นที่ 4 ของตระกูลภิรมย์ภักดีผู้ผลิตเบียร์รายแรกของประเทศไทยเป็นบุตรของนายสันติภิรมย์ภักดีและนางอรุณีภิรมย์ภักดีโดยปัจจุบันหนุ่มต๊อดนั้นได้ดำรงตำแหน่งกรรมการรองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบุญรอดเบเวอรี่จำกัดประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบุญรอดซัพพลายเส้นจำกัดประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทฟู้ดแฟคเตอร์จำกัดอีกทั้งต็อดปิติภิรมย์ภักดียังเป็นนักแข่งรถระดับโลกที่ยืนโพเดียมทั้งไทยและต่างประเทศมาแล้วหลายรายการและจากกรณีที่ต็อดปิติภิรมย์ภักดีสามีนางเอกอมตะอย่างนุ่นวรนุชภิรมย์ภักดีเป็นนักธุรกิจทายาทรุ่นที่ 4 ของตระกูลภิรมย์ภักดีได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวแสดงความคิดเห็นของการจัดสรรวัคซีนรัฐบาลโดยต็อดปิติได้โพสต์ระบุข้อความว่าผมว่าจะไม่ลงแล้วนะแต่สงสารคนไทยสบคพูดโคตรชัดว่าวัคซีนทำให้จำนวนคนตายลดลงแล้วทำไมถึงเลื่อนทำไมถึงไม่ฉีดได้ตามเป้าวัคซีนหายไปไหนรักกันมากๆหน่อยสิเตือนไว้ก่อนด่ามาจะด่ากลับหมดความอดทนแล้วเหมือนกันไม่ต้องชื่นชมหรือมาซื้อของบริษัทผมผมแค่ทำหน้าที่คนไทยคนหนึ่งที่อยากเห็นสิ่งที่ดีขึ้นอีกทั้งต็อดปิติทายาทสิงห์ประกาศขอรับผิดชอบตัวเองไม่เกี่ยวตระกูลภิรมย์ภักดีหลังโวยเดือดสงสารบุคลากรด่านหน้าโดยเขานั้นยังได้โพสต์อีกครั้งว่าผมมาจากครอบครัวใหญ่ครับทุกอย่างที่ผมเขียนหรือพูดไปผมรับผิดชอบตัวเองได้ครับไม่เกี่ยวกับบริษัทหรือคนอื่นในครอบครัวผมแค่อยากให้นายกแวะไปโรงพยาบาลสนามกับแผนก ICU สัก 2-3 แห่งเพื่อจะคิดอะไรออกเพราะผมไม่ใช่ทาสและมีส่วนได้ส่วนเสียถ้าผมจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ก็ว่าไปตามเนื้อผ้าครับผมตัดสินใจดีแล้วผมหวังว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นแต่ไม่เลยเลวลงทุกวันผมก็รู้จักนักการเมืองอยู่เยอะพวกเขาก็น่าจะรู้จักผมบ้างผมไม่ได้ท้าทายนะครับแต่ผมถ้ามาผมก็เอาด่านหน้าต้องจับฉลากเพื่อจะได้ฉีดบางโรงพยาบาลใช้วิธีผสมน้ำเพื่อให้ครบคนผมขอสละตัวเองเป็นกระบอกเสียงให้พวกเขาครับและเมื่อผมเอาจริงคือเอาจริงและล่าสุดทางด้านภรรยาสะใภ้สิงห์อย่างสาวนุ่นวรนุชนั้นก็ได้เคลื่อนไหวลอยตัวเหนือดราม่าโพสต์รูปใบหน้าแซ่บๆหลังสามีต็อดปิติประกาศขอรับผิดชอบตัวเองไม่เกี่ยวตระกูลภิรมย์ภักดีซึ่งสาวนุ่นวรนุชก็โพสต์ภาพผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวหลังจากนั้นชาวเน็ตต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจถึงประเด็นดราม่าต่างๆอย่างมากมายอาทิรักเบียร์สิงห์ตลอดไปค่ะและ take care นะคะพร้อมรูปอีโมจิรูปหัวใจอย่างมากมาย